เอาละครับกราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้เรามาดูไอ้ quest นี้กัน เออ คือมันจะมี quest ที่ให้เราทำแล้วก็ให้เราเลือก monster เฉพาะที่เป็น knight ไปหรือที่เป็น warrior อะไรประมาณนี้นะครับ บางทีเราไม่ได้ปั้นกันถูกไหมงั้นผมก็จะมี trick มาฝากว่าทำยังไงที่ให้มันผ่าน quest นี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปลงด่านอ่อนๆนะครับ เราสามารถลงด่านเลเวลสิบห้าไปเลยโดยที่เราไม่เสียรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้มาดูอันนี้ก่อน มันให้ลงเป็น อ่า ด่านเก็บ rune นะครับ แล้วก็เป็น warrior ใช่ไหม มอน warrior ทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมลงด่าน Lava Cave นะ เลเวลสิบห้านะครับ เปิดตัวก่อน อ่า โอเค ทีนี้เราก็ใส่ตัวที่ลงผ่านไปก่อนเลยครับ อันนี้ผมไม่มี warrior สักตัวนะ อ่า ลงไปเลย เราตีมันให้มันเหลือเลือดน้อยๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับตัวมาเป็น warrior แล้วก็ค่อยให้มัน ค่อยให้บอสมันตายนะครับ <laughs> คิดง่ายๆประมาณนี้แหละ <laughs> เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรเผื่อคนไม่รู้นะครับ ก็เลยเอามาบอกกัน เอาสักเหลือสักสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอเค โอเค พอก่อน อ่ะ เหลือประมาณนี้ก่อนนะครับ warrior warrior อยู่ไหน เดี๋ยวรอมันฟื้น mana แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้ อ่า โอเค มันก็เป็นตัวนี้ อ่า มา ผมเปลี่ยนเป็น warrior หมดละอ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเช็ครอบกันว่ามันได้จริงหรือเปล่า อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วอ่า เห็นไหม ผมผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากเสียรอบไปลงด่านอ่อนๆนะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากเสียเหมือนกัน คือแต่ละรอบแม่งสำคัญมาก โอเคทุกคนแค่นี้แหละนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย